รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมียมีเมียพี่ต้องมานี่เมียไม่มาเพราะว่าเมียไม่มี เมียมีเมียพี่ต้องมานี่เมียไม่มาเพราะว่าเมียไม่มี
อ้าวมาแล้วคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ พร้อมกันตรงนี้เลยจ้าจ๋ากันเลยกับรายการ
สมาคมเมีย
ดูการแต่งตัวสักก่อน
เป็นอะไรกันคะเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
จะบอกว่าเด็กเด็กพวกนี้มีเมียหมดไม่เป็นเมียหมด
มีเมียแล้วฮะ นางเอกแต่ว่าทำไมเมียไม่ใช้ชุดนักเรียนแต่เป็นแสงเท้าส้นสูงอะฮะ
เรียนนาฏศิลป์มาเหรอ
เอารองเท้าแม่
รองเท้าแม่ แต่ว่าไม่เข้าใจคนนี้อยู่คนเดียว
ทำไมอะ
เธอจะเป็นนักเรียนหรือทองกวาว
ไม่ใช่เขาเป็นการศึกษานอกระบบไงกศนอ่ะเรื่องใหญ่มาเรียนอ่ะ
แล้วผิดระเบียบด้วยตีปาก
แต่เพราะว่าติด
ตูดใหญ่ไงรู้ไหมว่าพี่หนูแบบไม่เคย ซื้อชุดนักเรียนใส่เลยนะ
เหรอคะ
แม่จะตัดให้ตลอดเลย
แล้ว
ก็เลือกเป็นผ้าลินินด้วย
โอ้โหไฮโซแต่เด็กเลย
เป็นเด็กนักเรียนที่ใช้ของแพง เป็นแล้วใส่สูงนี่เอวอยู่ จริงๆเมื่อก่อนพี่ใส่กระโปรงเอวอยู่บนนี้
เหรอ
รุ่นพี่อ่ะใส่อย่างนี้เลยแล้วก็เล่นสเก็ต
แม่ครับ
คุณแม่ทำนี้แล้วก็ อะไรคะ
เป็นสายัน วันนี้ไม่มีสายันค่ะวันนี้เป็นวันอังคาร
อาจารย์ช้าง
สวัสดีครับ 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 มาเลย มาเลย
คู่เหรอคะ
อ้าวนะฮะ
มาไล่ผีเหรอคะ
ความฝันใช่ไหมอยากจะเป็นแบบอาจารย์สอนนักเรียนมปลายอ่ะ
ความฝันคือได้ฟาด
งั้นใน3คนไอ้ใน5คนนี้ต้องฟาดใครคะ
คนนี้ละค่ะ
หน้าตาทีระเบียบมีอยู่คนเดียว มาเรียนหนังสือดันเอาถ่านมาทานนะ
วันนี้อาจารย์มาทำอะไรคะถือไม้เรียวมาเนี่ย
วันนี้ก็ต้องมาเรียกว่าสอนในเรื่องของเทคนิคในเรื่องของฮวงจุ้ย แล้ววิชาที่เราจะเรียนกันนี้เนี่ยเป็นวิชาคณิตศาสตร์ด้วย
ไม่ชอบด้วย
เอา
ตกเลขตลอดเลยอ่ะ
คณิตศาสตร์วันนี้เนี่ยจะบอกตัวเลขแบบตรงๆเลยนะฮะ
อะไรอาจารย์จะมาใบ้หวยในรายการอย่างนี้ไม่เอานะ
วันนี้เนี่ยนะครับจะมาบอกถึงเรื่องของตัวเลข ที่ไม่ใช่เรื่องการใบ้หวย แต่เป็นตัวเลขที่เรียกว่ามีอยู่ทุกบ้านด้วย
นั่นก็คือบ้านเลขที่นั่นเองนะคะยังไงใครอยากรู้นะคะช่วงหน้ามาจะจากกันในเรื่องบ้านเลขที่กับพวกเราค่ะ
เมียมีเมียพี่ต้องมานี่เมียไม่มาเพราะว่าเมียไม่มี